วัยรุ่นยุค 2000 มีใครจำวงดนตรีที่มีชื่อว่า Subtension ได้บ้างครับ แต่ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง ย้อนเวลากลับไปครับ บ้านเรามีการประกวดดนตรีที่มีชื่อว่า Panasonic Star Challenge ซึ่งรางวัลใหญ่ของการประกวดก็คือการได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายอย่าง RS หนึ่งในวงที่ชนะการประกวดก็คือ Subtention จุดนี้เองครับทำให้พวกเขาได้เซ็นสัญญากับ RS ตัววงประกอบด้วยสมาชิก 5 คนหนึ่งก็คือคุณเอียบนักร้องนำ คุณเป๊กเล่นเบส คุณน้อยเล่นกีตาร์ คุณจิ๊บเล่นคีย์บอร์ด แล้วก็คุณยอดเล่นกลอง พวกเขามีเพลงฮิตติดชาร์ตคลื่นวิทยุในช่วงเวลานั้นด้วย อย่างเพลงอายน้ำตา และก็เพลงโคตรฮิตเลย ขอเป็นคนสุดท้าย ก็เรียกว่าอัลบั้มเปิดตัวเนี่ยประสบความสำเร็จพอสมควร แต่ก็น่าเสียดายครับ Subtension มีผลงานสตูดิโออัลบั้มเพียงแค่ 1 ชุดเท่านั้น ผมยังคงมีเรื่องราวต่างๆ อยู่ภายในโพสต์ของช่อง ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันละกัน มีใครเคยฟังเพลงของวงอย่าง Subtension บ้าง ถ้าเคยฟังชื่นชอบเพลงไหนของพวกเขาคอมเมนต์มาคุยกันกับเรา ตรงช่องคอมเมนต์ครับ